สวัสดีครับชาวโลก วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเจาะผนังให้เป็นรูวงกลม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่น ท่านสามารถติดตามช anel นี้ได้เพื่อรับสาระอื่นๆอีกมากมายในช anel นี้ ยังไงผมขอฝากกด subscribe ด้วย ขอเริ่มเลยนะครับ เราเริ่มวัดความสูงจากพื้นขึ้นมา1เมตร20 เซน จากนั้นเราวัดขึ้นมาอีก 25 เซน จากจุดที่เราได้มานี้เราก็เริ่มตีเส้นเป็นวงกลมได้แล้ว โดยที่วงกลมจะออกมามีรัศมีที่ 50 เซนติเมตร และเทคนิคที่เราใช้ก็คือ เราตอกตะปูทั้งสองด้านเข้ากับไม้ แล้วก็เอาไม้ตัวเนี้ยมาใช้แทนวงเวียน ใช้ตะปูที่ติดอยู่กับไม้ขีดจนเป็นรูปวงกลม จากนั้นเราก็ใช้สว่านค่อยๆเจาะตามเส้นที่เราขีด ทีนี้ในระหว่างทำงานเราก็พบกับปัญหาว่าถ้าเกิดเราเจาะทีเดียวให้ทะลุไปกับอีกฝั่งหนึ่งของกำแพง กำแพงมันจะระเบิดออกมาทำให้เสียเวลาตกแต่งผนัง ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนวิธีการเจาะให้เป็นการเจาะทีละครึ่งของกำแพง อย่างตอนนี้ที่เห็นก็คือเราพยายามเจาะทีละครึ่งหนึ่งของกำแพง ไม่เจาะให้ทะลุนะครับ แล้วเราก็พยายามคว้านรูไปเรื่อยๆ ให้กลายเป็นเส้นวงกลมเลย อันที่จริงแล้วเรายังมีอีกวิธีหนึ่งในการเจาะผนัง คือการใช้เครื่องเจียหรือเครื่องไฟเบอร์ ในการตัดผนัง แต่ว่าวิธีนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดฝุ่นเยอะเกินไป เราจึงเลือกใช้วิธีในการค่อยๆเจาะแบบนี้นะครับ จากที่เห็นเราเจาะวงกลมเสร็จไปหนึ่งด้านแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปเจาะอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่า รูแรกๆเนี่ยมันระเบิดออกมา เมื่อเราสังเกตเห็นจุดนี้แล้วเราจึงค่อยๆเจาะทีละครึ่ง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือสวยกว่าเดิมเยอะเลย รายละเอียดในการเจาะคงไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวผมจะขอข้ามเลยนะครับ เมื่อเราเจาะเป็นวงกลมทั้งสองด้านครบแล้ว เจ้าผนังก็จะออกมาเป็นรูอย่างสวยงาม ทีนี้เราก็จะตกแต่งอีกนิดหน่อย โดยการค่อยๆกระเทาะให้ปูนมันเรียบกว่าเดิม ขั้นตอนนี้ต้องค่อนข้างใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควร ในระหว่างนี้งานที่เกิดฝุ่นก็จะเริ่มน้อยลงแล้ว เราก็จะเริ่มทำความสะอาดไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมปูนเพื่อที่จะมาแต่งขอบวงกลมนี้ อันนี้คือปูนที่เราเจาะหลุดออกมา เมื่อเราแต่งขอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ปูนมาแต่งขอบรอบสุดท้ายเพื่อให้มันเรียบสวยงาม การแต่งปูนให้เรียบโดยใช้เกียงฉาบเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมาก ดังนั้นเราจะแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือ เราใช้โฟมปั่น ค่อยๆเอาโฟมเนี่ยถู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 ไปนะฮะ โฟมที่ว่ามาจากกล่องพัสดุหรือโฟมอะไรก็ได้เรียบๆปั่นไปเรื่อยๆตามแบบที่เห็นนี่แหละ ก็ถูไปเรื่อยๆ ถูวนไป ทีนี้ เราก็จะใช้โฟมเนี่ยค่อยๆลบขอบแหลมๆออกด้วย เมื่อเราทำการแต่งขอบจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอให้ปูนแห้ง จากนั้นเราก็ทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีจริง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีเรื่องมาฝากเท่านี้ อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบายชาวโลก